ดับ พร้อมด้วยโสมโอทีครับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้กำรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ส่งเสริมและก็สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
เอาละครับเริ่มกันยกที่สองนะครับยังเหมือนเดิมนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับ เดินขยับเข้าไปหาเลยนะครับยอดชาญชัย เขาบอกว่าซ้ายเนี่ยจัดจ้านนะครับมาดูว่าราชบุรีเล็กเองนี่ก็มีแข้งขวานี่คอยโต้คืนอยู่เหมือนกันชิงกันออกแล้วครับซ้ายกับขวาใครจะแม่นกว่าครับซ้ายมาอีกแล้วครับ ยอดชาญชัยเอาราชบุรีเล็กก็มี สายหน้านะครับมวยขวาแต่สายหน้านี่ก็โต้คืนแม่นเหมือนกันเอาหมัดซ้ายทิ่มเข้าไปเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วครับยอดชาญชัย
อ่ะนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ของดีเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเราครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดนะครับโดยคุณจิ้นเจเจนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดมีอาหารทะเลสดๆไว้คอยบริการนะครับอยู่ที่ขอนแก่นเลยครับขอนแก่นเลยลงเบียร์ตะวันแดงมานิดนึงครับค็อกเทลซีฟู้ดแล้วก็ยังมีเจเจปอไก่ชนด้วยครับเจเจปอไก่ชนนี่ที่บ้านท่าลี่กุมภาวาปีอุดรธานีครับก็ทั้งสองที่แหละครับคุณจิ้นเจเจครับดูแลและบริหารงานอยู่เรียนเชิญนะครับพรรคพวกเพื่อนฝูงของพี่จิ้นเจเจ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามนี่แหละครับผู้สนับสนุนหลักของยอดชาญชัยฝ่ายแดงครับรถสวยจ่าเจตสายพริ้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับชิงกันออกนะครับซ้ายกับขวาเริ่มจะเดินขยับเข้าหาเหมือนกันราชบุรีเล็กมีแข้งขวานำไปก่อนมาดูกันที่วงในดูจังหวะการล็อกรัดนะครับตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนมาสู้กันใหม่กลางเวทีแล้วครับ ขยับเข้าไปราชบุรีเล็ก ยอดชาญชัยนั้นปักหลักนะครับชกในเกมตั้งรับแล้วก็มีสายยาวๆนี่คอยโต้คืนอยู่ตลอดครับ
น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้านี่รูปร่างช่วงชกสวยงามทั้งคู่เลยนะครับแดงจะโอ้โห มาโดนแข้งขวาไปครับ ชิงกันออกนะครับยกนี้ยกสองครับเหลืออีกสามสิบวิแฟนมวยต้องใจเย็นหน่อยมาแต่หลุดต้องชักกลับให้ทันนะครับเพราะว่าราชบุรีเล็กนี่ดูว่ารอจะสวนอยู่แล้วครับ
<laughs> นี่ครับ ว่าวันนี้สี่คู่ว้าวนี่ครับว่าไม่มีซ้ำครับว่ายั้งไว้ครับฝ่ายน้ำเงินต้องชื่นชมเลยครับราชบุรีเล็กอืออ่ะเดี๋ยวดูครับฝ่ายแดง ยอดชาญชัยซ้ายซ้ายซ้ายจากนครราชสีมาครับ ลูกศิษย์ของจ่าเจตจ่าเจตสายพริ้วอื นี่ครับสามรายการด้วยกันแต่ว่าพรุ่งนี้นี่อัดแน่นไปอยู่ที่รายการเดียวเลยครับศึกรวมพลคนปลาจีนมหากุศลพรุ่งนี้ครับนัด birthday ย้อนหลังท่านสจโต้งปลาจีนอ่ะเรียนเชิญแฟนๆด้วยครับ
เรียกว่าสิบสามคู่นี่ดูกันเต็มอิ่มเลยนะครับแล้วก็คุณภาพล้วนๆนะครับตั้งแต่คู่แรกยันคู่สุดท้าย มาดูคู่นี้กันก่อนนะครับยาฉีดหมายแรกมาแล้วนะครับ สองหมื่น บาทให้กับราชบุรีเล็กนะครับออกมาเดินเบียดปั้มในเอาเอาแล้วครับโอ้โหกระทุ้งเข้าไปกรรมการนับเลยครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วครับ ว่ายกสามไหวไหมไหวไหมแต่ดูว่าอ่ะยังไหวขออีกหน่อยครับแต่ราชบุรีเล็กนี่เช็คบิลเลยไหมครับเช็คบิลเลยไหมครับยัดเข้าไปอ่ะตอนนี้เหมาแล้วครับเหมารอบไม่ไหวครับไม่ไหวครับจบยกสามครับเช็คบิลเลยครับโอ้นี่แหละครับหน้าตายังไม่เหนื่อยด้วยนะครับเดี๋ยวจบแล้วก็ขึ้นไปรับอาชีพต่อเลยครับ
โอ้โหชุดเดียวนะครับนับแปดขึ้นมาโดนเข้าไปอีกชุดหนึ่งนี่เรียบร้อย ราชบุรีเล็กนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สามครับ ดูภาพช้าๆกันนะครับจังหวะจับได้เหนียวได้ตีโอ้โหเขาที่สีข้างนะครับชายโครงนะครับแล้วก็โดนกระทุ้งเข้าไปอีกสองเม็ดนี่ลงไปคารวะฮ่องเต้นะครับให้กรรมการนี่นับแปดเลยแล้วก็ดูนะครับมาชุดนี้นี่แหละครับดูครับ ชุดแรกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ใจแล้วละครับราชบุรีเล็ก จับได้เบียดได้โอ้โหดูครับ เรียบร้อยยุติการชกเลยครับ